เดี๋ยวเอาเรื่องแบบเจ้าพ่อพี่เป็นเจ้าพ่อดีกว่า
อันนี้เจ้าพ่อถูกมัดไว้แล้วก็มีสมุนมือขวามาช่วยเจ้าพ่อ เอาเก้าอี้มา
ทำไม มันเป็นอย่างนี้เก้าอี้เป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมครับแม่มีเก้าอี้เจ้าพ่อเลยครับงานนี้ท่าทางจะยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือ
พี่ไม่ค่อยมั่นใจน้อง
แม่เริ่มระแวงเล็กน้อย
มัดเลย
แต่ก็ยอมนั่งแต่โดยดีครับ
เดี๋ยวมีลูกน้องมาช่วยพี่นะ
นี่ไงลูกน้อง
พี่ว่าแน่นไปนะ
ไม่แน่นหรอกกำลังดี
ไปทำอะไร
เริ่มระแวงมากขึ้น
น้องเตรียมมา
ได้
ก็เนื่องใน วันนี้ สงกรานต์
อ๋อเป็นวันสงกรานต์นั่นเองครับต้องมีการรดน้ำดำหัวกันเล็กน้อยแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรดน้ำอย่างไร
รดน้ำดำหัวเพราะถือว่าพี่เนี่ย
เป็นพี่ใหญ่
ไม่ใช่เป็นพี่ใหญ่เป็น ผู้สูงอายุ
ดูสีหน้าคุณหม่ำครับ
ก็มาเอามารดน้ำดำหัวมาเอาน้ำมา
ตั้งอกตั้งใจรดน้ำขนาดนี้ท่าทางไม่น่าไว้วางใจซะแล้วแต่ว่าโดนมัดอยู่อย่างนี้จะดิ้นได้อย่างไรก็ต้องปล่อยให้มันไปตามน้ำแล้วครับคุณผู้ชม น่านนำขบวนมาเลยครับ โดยคุณมดศรีภรรยาที่รักนี่น่ารักครับ คุณหม่ำหัวเราะชอบใจ โอ้โหมาทั้งครอบครัวครับลูกน้องหมดคณะร่วม20ชีวิตครับ
วนมา
นี่ลูกชายคนเล็กครับจ้ำม่ำเชียวตามด้วย ลูกสาวครับ
เห็นไหมลูก
แม่น่ารักครับรดน้ำกันสดชื่นอวยพรกันอย่างมีความสุข
ของเลย
ชักจะเริ่มออกแววครับคุณผู้ชม รอบแรกดูเหมือนจะมาดีๆครับแต่เริ่มมีพวงมาลัยนี่ชักจะแปลก
ๆมีแรง อายุวันนะสุขภาระใช่
เอ๊ะแต่ก็ยังอวยพรดีอ้าว ยังพูดไม่ทันขาดคำครับพรวดเข้าให้ และจับตาดูภาพต่อไปนี้ครับ โอ้โหอันนี้ฝีมือไอ้น้องกางเกงเหลืองนี่ลูกชายคนโปรดเขาละ ปิ้วตามด้วยศรีภรรยาและน้องเอ็มลูกสาว จากนั้นลูกน้องทั้งคณะก็สนุกสนานกันใหญ่คุณหม่ำก็เลยรับโชคสงกรานต์ทั้งโชคทั้งขาวหอมชื่นใจไปเลย
เอาตัวเนี้ยเอาขึ้นรถเลย เดี๋ยวนึกว่าลูกปั้น
ให้มี
เดี๋ยวปรบมือให้ด้วยครับ เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวอะไรนะตัวเล็กกับตัวแรกเลยอะ
ตัวแรก
โปะอย่างนี้เลยปั้ว
เหมือนจะ
ไหนดูตัวเล็กหน่อยดิตัวเล็กมาหน่อยสินะ
ดูยังไงตัวเล็กนี่
ขอดูภาพซ้ำอีกทีดิ อ๋อนี่เหมือนกันเลยนะแล้วครับก็คล้ายวันสงกรานต์นะครับก็มีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่สุด
อย่าไป
มาแล้วมาแล้วเอาคุณไปแล้ว